สำหรับคนที่เป็นหนี้นะครับหลายๆ ครั้งที่เราไม่สามารถชำระคืนได้นะครับแล้วก็เรื่องราวเนี่ยก็ไปสุดจนถึงปลายทางนะครับปลายทางคือที่ไหนนะครับสำหรับคนที่เป็นหนี้ในระบบสถาบันการเงินนะครับอธิบายก่อนสถาบันการเงินเนี่ยไม่ใช่เฉพาะหนี้ที่เรามีกับธนาคารนะครับคำว่าสถาบันการเงินอาจจะหมายถึงสหกรณ์ออมทรัพย์ก็ได้นะครับหรือสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารก็ได้นะครับหลายคนน่าจะรู้จักกันในหลายๆชื่อเลยทีเดียวนะครับสำหรับหนี้สถาบันการเงินเนี่ยนะครับเวลาที่เราไม่จ่ายเขา3เดือนนะครับเราก็จะกลายเป็นหนี้เสีย แล้วหลังจากเป็นหนี้เสียเนี่ยนะครับทางธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเราครับนะครับและเรื่องสุดท้ายปลายทางที่สุดของหนี้ในระบบสถาบันการเงินก็จะไปจบกันที่ศาลครับนะครับทีนี้เวลาเราได้หมายศาลมานะครับถูกฟ้องเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่อยากจะบอกก่อนก็คือว่าอยากให้ทุกคนนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าไปตกใจมากนะครับเพราะว่ายังมีทางออกยังมีทางแก้ยังไม่ใช่ว่ามันเรื่องจบและสิ้นสุดไปแล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้หมายศาลครับสิ่งที่เราควรจะทำก็คือการแสดงความรับผิดชอบนะครับในหมายศาลก็จะมีการระบุวันนัดหมายชัดเจนครับว่าให้เราเข้าไปคุยกับโจทก์นะครับก็คือสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้เราอีกครั้งหนึ่งและนี่คือครั้งสุดท้ายนะครับดังนั้นเราไม่ควรพลาดเราควรจะต้องไปนะครับใครทำงานประจำนะยื่นวันลาเอาไว้เลยนะครับนะเราจะต้องไปศาลตามกำหนดนะครับพอไปศาลปุ๊บนะครับสิ่งที่จะเล่าให้ฟังนะครับนะต้องพูดจากคนที่เคยไปศาลมาก่อนนะครับในอดีตผมก็เคยประสบปัญหาทางด้านการเงินนะฮะเราก็หยิบหมายศาลไปตามนัดตามวันเวลานะครับแล้วเราก็ไปยื่นหมายศาลให้กับเจ้าหน้าที่นะครับสุดท้ายปลายทางครับเราก็จะได้นั่งเข้าไปนั่งอยู่ในห้องที่เรียกว่าห้องไกล่เกลี่ย เพราะว่าคดีที่เป็นเรื่องของการเป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหนี้บ้านหนี้รถเนี่ยนะครับมันไม่ใช่คดีอะไรที่มันใหญ่โตนะฮะมันเป็นคดีบุคคลที่สามารถจัดการได้โดยง่ายนะครับแล้วก็2ครับนะฮะเป็นคดีที่เรามีความผิดสำเร็จสมบูรณ์มากสัญญากู้ยืมเงินมีชัดเจนนะครับ ข้อมูลว่าเราไม่จ่ายเงินคืนเขาเลยชัดเจนเราผิดนะครับเราเป็นฝ่ายที่ไม่มีสิทธิ์ชนะเลยแต่ ที่เราต้องไปเพราะว่าเรายังมีสิทธิ์ที่เราจะไปเจรจานะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยเคยขึ้นศาลครั้งแรกครับนะก็เป็นหนี้ 108,000 บาทนะครับเข้าไปเจรจานะครับเจ้าหนี้ก็บอกว่า จะทำสัญญาให้ใหม่นะครับแล้วก็ให้ผ่อนเดือนละ 5,000 นะครับโค้ชหนุ่มเนี่ยนะครับก็นั่งทำตัวเลขทางด้านการเงินของตัวเองไปทำงบรายรับรายจ่ายไปเสร็จก็บอกว่าโอ้โห 5,000 บาทผมจ่ายไม่ไหวครับผมจ่ายได้แค่ 2,500 บาทต่อเดือน คุยกันไปคุยกันมาสุดท้ายนะครับจากที่เขาให้จ่ายเดือนละ 5,000 จบที่ว่าผมจ่าย 2,500 บาท 1 ปี ครบ 1 ปี ปีถัดไปจ่ายขยับขึ้นไปเป็น 3,500 บาท นะครับแล้วก็ปีถัดไปจึงจะจ่ายที่ 5,000 บาทนะครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญาตกลงอะไรกันให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้หมายศาลให้รู้ไว้ว่านี่คือโอกาสในการไกล่เกลี่ยโอกาสในการคุยครั้งสุดท้ายสิ่งที่คุณควรทำครับ 1. ไปตามนัดห้ามพลาด 2. นะครับทำตัวเลขทางการเงินของตัวเองไปหน่อยนะครับว่าเราจะสามารถพูดคุยเจรจานะครับขอผ่อนกับเขาได้ที่เท่าไหร่นะครับในตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกจังเลยครับว่าถ้าในตลอดระยะเวลาที่เราไม่ได้ผ่อนหนี้เขาเลยแล้วเรามีการเก็บหอมรอมริบเงินไว้สักก้อนหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากครับเพราะว่าแทนที่เราจะไปไกล่เกลี่ยเพื่อจะขอผ่อนเป็นรายเดือนต่ำๆนะครับเขาอาจจะอยากได้เงื่อนไขว่าอยากจะได้เงินปิดนะจบหนี้นะครับหลายๆครั้งก็ได้ส่วนลดกันเยอะนะครับผมเองก็มีเคสหนึ่งที่เป็นหนี้ 90,000 นะครับแล้วก็ปิดจบกันที่ 40,000 จบเลยนะครับผมเองมีเงินเก็บเงินก้อนอยู่บ้างก็จบสัญญานะครับปิดประเด็นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราผิดนัดชำระหนี้ผิดพลาดนะครับก็อยากให้เราเตรียมตัวนะครับว่าวันหนึ่งแน่นอนเราจะต้องถูกฟ้องแน่ๆนะครับก็ไปศาลตามนัดรับผิดชอบนะครับแล้วก็เตรียมเงินเก็บเงินออมไว้สักหน่อยหนึ่งในระหว่างที่ไม่ได้จ่ายเขาเลยถูกไหมก็ต้องกันไว้เอาไว้จัดการเพราะว่าไม่ว่ายังไงหนี้เราต้องคืนเขาหรือถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องกลัวครับไปแล้วลองเจรจาหาเงื่อนไขที่เหมาะสมเอาที่เราทำได้แล้วค่อยเซ็นรับปากเขานะครับห้ามรับปากชุ่ยๆเด็ดขาดนะครับทีนี้ถ้าเราไม่ไปล่ะ เราจะโดนอะไรแน่นอนหลักฐานการกู้เงินชัดนะครับหลักฐานว่าไม่คืนเงินเขาเลยก็ชัดเจนอีกเช่นกันถ้าไม่ไปตามนัดแน่นอนเขาก็พิพากษาได้เลยครับว่าถ้าเราทำงานประจำอยู่เป็นข้าราชการนะครับหรือเป็นพนักงานประจำนะครับพนักงานประจำในตรวจง่ายเขาก็ดูในระบบประกันสังคมเจอชื่อเราเขาก็จะให้สั่งอายัดเงินเดือนนะครับซึ่งการอายัดเงินเดือนตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเขาจะสามารถอายัดเงินเดือนได้เฉพาะส่วนที่เกิน 20,000 บาทเท่านั้นเช่นเราเงินเดือน 30,000 นะครับเขาก็จะไม่อายัดทั้ง 30,000 หรอกครับเขาจะอายัด 10,000 บาทส่วนข้างบนเท่านั้นนะครับเพราะว่าก็ต้องเก็บ 20,000 บาทให้เราไว้กินไว้ใช้ถูกไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเงินเดือนต่ำกว่า 20,000 ล่ะทำยังไงนะครับถ้าเงินเดือนต่ำกว่า 20,000 เนี่ยเขาจะอายัดเงินเดือนไม่ได้ก็จะเปลี่ยนไปอายัด ค่าล่วงเวลา 30% นะครับไปอายัดเรื่องของโบนัส 50% แทน นะครับและถ้าเราไม่ใช่คนทำงานประจำล่ะนะครับถ้าเราไม่ใช่คนทำงานประจำก็จะ อายัดแล้วก็ยึดทรัพย์นะครับเพื่อขายทอดตลาดมาคืนหนี้นะครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่สนุกเลยนะครับแล้วก็เราสามารถแก้ได้ด้วยวิธีการง่ายๆก็คือการไปศาลแล้วก็พูดคุยเจรจานะครับดังนั้นโดยสรุปครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้หมายศาลมานะครับอยากให้ตั้งสติแล้วบอกตัวเองครับว่านี่คือโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะจัดการทุกอย่างให้ถูกต้องนะครับเป็นหนี้ต้องชำระคืนเป็นหนี้ต้องใช้เขานะครับและให้เราเตรียมตัวนะครับลางานไปให้ตรงเวลานะครับแล้วก็วางแผนสักหน่อยว่าตัวเลขเงื่อนไขตรงไหนที่คุณสามารถทำได้ และทำได้จริง และมั่นใจว่าเมื่อสัญญากับเขาในรอบใหม่นี้แล้ว เราจะไม่ทำผิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ความผิดพลาดทางด้านการเงินนั้นเป็นเรื่องชั่วคราวครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันนะครับทำร้ายชีวิตเราทำให้เราเครียดนะครับ ใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข นั่นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง และเราควรจะจัดการมันนะครับ เพื่อชีวิตการเงินที่มีความสุขของเราครับ